หลังจากที่ห่างหายไปนานถึง 5 ปี อันเนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในที่สุดงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาจึงได้กลับมาจัดอีกครั้ง โดยครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 75 และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงาน ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สนามศุภชลาศัย ซึ่งได้จับมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ รังสรรค์บรรยากาศแห่งความสนุกสนาน ความรักใคร่สามัคคีระหว่างสองสถาบัน ดังเช่นทุกครั้งที่เคยจัดมา โดยเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2568 ได้มีการจัดงานแถลงข่าวงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 75 ขึ้น เพื่อรายงานถึงความพร้อมในการจัดงาน ทั้งการเตรียมงานในส่วนต่างๆ การผนึกกำลังของทีมนักฟุตบอลจุฬาและธรรมศาสตร์ การแสดงจากเหล่าผู้นำเชียร์ คทากร ขบวนพาเหรด 2 สถาบัน โดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญของงาน คือการเดินขบวนล้อการเมือง โดยนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และการแปรอักษรบนอัฒจันทร์ ที่ต่างฝ่ายต่างเตรียมพร้อมชิงไหวชิงพริบ คัดสรรถ้อยคำต่างๆ มาตอบโต้กัน หรืออาจเป็นการแสดงข้อความที่ล้อไปกับกระแสสังคม ซึ่งผู้แทนจากสองสถาบันได้เล่าถึงภาพรวมของความพร้อมในการจัดงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 75 ให้สื่อมวลชนที่มาทำข่าวในงานดังกล่าวได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน
งานบอลประเพณีเนี่ยทุกท่านทราบดีว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสองสถาบันนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของปีนี้ก็คือว่า นิสิตและก็นักศึกษาของทั้งสองสถาบันนะครับ มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะจัดให้ งานนี้ซึ่งไม่ได้จัดมา 5 ปีเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักความสามัคคีนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับสำหรับ ประเทศไทย แล้วก็สำหรับเป็นตัวอย่างขององค์กรนะครับ ในแง่ของสถาบันการศึกษาชั้นนำในประเทศนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันที่เก่าแก่นะครับ วันนี้เรียกว่าเราพร้อมกันเกิน 100% แล้วนะครับ ในแง่ของทั้งสองฝั่งนะครับ ที่จะจัดงานนี้เกิดขึ้นนะครับ
ปีนี้ก็ความพร้อมมีเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้ได้เปลี่ยน อุปกรณ์แปลอักษรใหม่หมดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะมีสีสันในการแปลอักษร อยากให้ท่าน นิสิตเก่า ทั้งธรรมศาสตร์และจุฬาเนี่ยแล้วก็ประชาชนคนไทยได้มาชมด้วยนะครับ
จะมีเบื้องหน้าเป็นพันคน แต่ว่าเบื้องหลังก็อีกหลายพันคนที่เป็นกระบวนการที่นิสิตแล้วก็นักศึกษารวมทั้งได้ร่วมงานกับคณาจารย์ทั้งหมดกับสมาคมนิสิตเก่านะคะ ก็ได้คุยกันในทุกรายละเอียดแล้วเราก็จะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าทั้งสร้างสรรค์และก็สนุกสนานนะคะ รวมทั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นบนสแตนก็ตื่นเต้นและสนุกพร้อมที่จะโต้กันอย่างสนุกกับธรรมศาสตร์แน่นอนค่ะ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 นี้ มีแนวคิดในการจัดงานคือ Dawn of Memory เป็นการย้อนความทรงจำในวันใหม่ และเป็นการมองอดีตกับอนาคตของปัจจุบัน ทุกสิ่งในปัจจุบันล้วนมีเรื่องราวในอดีต และความทรงจำที่ซ่อนอยู่ ซึ่งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ชาวธรรมศาสตร์และชาวจุฬาจะได้มีส่วนร่วมกับการสร้างความสนุกสนานและความตื่นเต้นร่วมกันอีกครั้ง โดยในฝั่งของจุฬามีการนัดพบผู้ที่จะร่วมขึ้นอัฒจันทร์ที่ประตู 18 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ส่วนฝั่งธรรมศาสตร์นัดพบผู้ร่วมขึ้นอัฒจันทร์ที่ประตู 5 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 25 นาที ส่วนผู้ที่ไม่ได้เดินทางไปที่สนามศุภชลาศัย สามารถร่วมส่งกำลังใจให้นักกีฬาของทั้งสองสถาบัน รวมทั้งติดตามบรรยากาศทั้งหมดของงาน ผ่านการถ่ายทอดสดจากช่อง 9 MCOT HD ธีรพลวัดเวียงคำถ่ายภาพ ธนกรวัสยานนท์รายงาน